บทที่สิบเจ็ด สวดเรียงกันจากอิติปิโสไปจนถึงโลคาวูปะสเมตุเต จำนวนสามจบ จบที่หนึ่ง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจะตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอถะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิไณยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกสารถิ จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพนตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโทโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสทีกิจจิเทโวเยสโกปัจชังทัสสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะธนะทะนังสพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสพเพทุขาวูปะสเมตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหุปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุปะทวาสพเพพยาวูปะสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุไนยังปาหุไนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสพเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกสารติ จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพนตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสถีกิจิเทโวเยสโกปัจฉัง ทะสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาพหุชนา ปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสเพทุขาวูปะสเมตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหุปะสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินา นะสันตุปะทวาสเพพยาวูปะสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นะสันตุปะทวาสเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่สาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกสารติ จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสัง โกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะพลตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจจิเทโวเยสโกปัจฉัง ทะสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสเพทุขาวูปะสเมตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหุปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะสเมตุเต บทที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสัง เย ปิวิงสุนลาสภาตันหังกะละทายโย พุทธาอันทวีสตานายกาสเพปติทิตาไมหังมะทะเกเต มุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุโตจะทักขิเนโกทัญโยปฏิ ภาคะสมิงมะคัลโลลาโนจะวามะเกทักขิเนสะวะเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกะสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิทิภาคะสมิง สุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิ คุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัจจะอิเมชาตานลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลาตชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุตตะกังทะชักขังปะชะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตะกังอากาเสชนะชะทะนังอาสิเสสาปากาลสันทิตา ชินานา นาวละสังยุตตาสัตตปากาลลังกตา วาตปิตตาทะสัญชาตาพาหิรัจฉันตุปัฏฐวาอะเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสะโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินปัญชลมัชชะหิวะวิหะลันตังมะหิตะเล สถาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปะทะโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปะลิโตจะลามิชินะปัญชะเล บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสมิภิ นิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุลิตะโลลัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพพลันติง โคลัมปนา ลวกมัคขมัทธ ทะยะขังขันตีสุนันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาขิลิงคชวลังอติมัต ตภูตังทาวคิจะ กะมะสนีวสุ ทาลุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โอคิตะคะ คะมหิหัต ถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคัมตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทะลังอิวะคัพพินียาจินจายทุก ทวจานังชนกายมันเชสันเตนะโส มะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาภิโล ปิตะมะนัง อะติอันธภูตังปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทภุชะคังวิพุทังมะหิทธิงปูเตนะ เถระภุชะเคนะ ธะมาปะยันโตอิธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิภิ ภุชะเคนะสุทัฏฐะหัตถัง พะละหะมัง วิสุทธิ ชุติมิต ภะกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาวิชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอันททายโย วาจโนทินะทิเนสารเตมะตันทีหิตวาเนกะวิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมกขัง สุขังอธิ คะเมยะนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสภาปานินัน ปูเลตวาปาลมีสภาปโทสัพสัมโพธิมุตตมัง เอเต นะสัจจวัชเนโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทวิตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัปปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวีโป ปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุ หุโตจะสุยิทังพระหามจาริสุ ปะ ทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะนิธิเตปะทักขิณาปะทักขิณา นิกตวานะละพันตเถปะทักขิเน ภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกโรเตทะวิหารมันทะเลเถลาจมัจฉานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสา นิขมาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุสาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยา นิกังธัมมวลังปฏิจะเตสะเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะ จะหิตายะจะอัมเห ละขันตุสัม ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตสะปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะ พุทธัสสาสะเนสัมมาทาลังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอันตะละชังนิจังละขันติ ปุตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจานิทุกขา ภยัปปัตตาจานิภยาโสกปปัตตาจานิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุยะสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลังคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังนิรันตลัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้านาย khamonnop lothong และแอดมินสามสิงห์อมูเลตทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงช่วยอนุโมทนา ในการสวดมนต์สาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลของสามสิงห์ ที่สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ